LabSat Wow
บาย วีอาร์ไอ
Chat จี พี ที
โอ้ขอโทษค่ะเอ้า
อุ้ย พี่แนนมาทำอะไรเนี่ย
ฟ้า โอ้ยวันนี้พี่มางานสวทช
อ๋อเหรอ
อืม
หนูว่ากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ เอ ไอ วิชาการอยู่อะพี่
เฮ้ยวันนี้มันมีงาน เอ ไอ อ่ะที่ฟ้าอยากรู้นะเฮ้ยเราไปดูกันปะ
เอาเหรอ ปาปาปาพี่
ไปไปไปเฮ้ย
หยุดก่อนสิพี่แนน
อะไรอ่ะฟ้า
เรามาแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมฟังก่อนสิว่าเราคือใคร
อ๋อลืมเลย ได้เลย
ไม่ได้เลยต้องแนะนำตัวสวัสดีครับฟ้าครับ
สวัสดีค่ะแนนค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LabSat Wow
ว้า วเป็นรายการนะคะที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องแลบๆนวัตกรรมและงานวิจัยต่างๆอีกมากมายค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในงานกันเลยดีกว่าไปกันเลย
ไปเลย
ไป
ไป งาน NAC สองพันยี่สิบห้า เป็นงานประชุมวิชาการประจำปีครั้งที่ ยี่สิบ ของ สวทช จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มีนาคม ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย ปทุมธานี ภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย เอ ไอ เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืน ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ทั้งงานสัมมนาวิชาการ นิทรรศการ กิจกรรมเยาวชน และยังมี NAC Market ตลาดนัดจำหน่ายสินค้านวัตกรรมจากงานวิจัยและสินค้าชุมชนอีกมากมายค่ะ
วันนี้พี่แนนเราเดินมาหลายบูธมาก มีบูธที่น่าสนใจเยอะมากเลยพี่แนน
อืม หรอเฮ้ยมันมีบูธหนึ่งอะที่พี่สนใจมากเลยฟ้ามันเป็นบูธเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ โลกกุ้ง
อ๋อเหรอพี่
ใช่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่เหมือนเรานำภาพอะโลกกุ้งอันนึงอะแล้วก็ไป search ลงในเว็บไซต์นี่น่าสนใจมากเลยฟ้า
ปาพี่แนนไปดูกันเลยดีกว่า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธนะคะ เอ ไอ โลกกุ้งของสวทช ซึ่งเป็นบูธที่เราอะสนใจมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
น้องชื่ออะไรคะรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมนายภัทราวุฒิอริยพฤกษ์ชื่อเล่นชื่อบอสนะครับอ่า อยู่อ่าชั้นปีที่สี่เอ่อคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
อ๋อโอเคเลยวันนี้พี่สนใจบูธน้องมากๆเลยค่ะเอ่อพอดีอ่ะพี่บริษัทพี่อ่ะมี product ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีอยากจะให้น้องๆอยากให้น้องอะค่ะช่วยแนะนำตัวของนวัตกรรมของน้องอะค่ะให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าแล้วนวัตกรรมของผมก็คือการอ่า classify โรคกุ้งโดยใช้ เอ ไอ นะครับก็คือใช้ Deep Learning นั่นเองครับอ่าโดยวิธีการทำนะครับก็ผมก็ จะนำรูปภาพเนี่ยที่เป็นเอ่อรูป microscope ที่กำลังขยายเอ่อ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับโดยโดยรูปเนี่ยจะมีอยู่สี่คลาสนะครับโดยที่โดยคลาสที่เป็นโรคจะมีอยู่สามคลาสและคลาสที่เป็นเป็นกุ้งที่ไม่เป็นโรคเนี่ยหนึ่งคลาสก็จากนั้นผมก็นำรูปเนี่ยไป train ไป train อ่าโมเดลนะครับ สร้างโมเดลขึ้นมาโมเดลหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้ accuracy มาประมาณ เก้าสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ก็ค่อนข้างดี
โอ้ถือว่า
แล้วก็ไม่ over overfitting ด้วยครับ
สุดยอดนะคะ
อ่า
อืม
ใช่ แล้วก็ ได้อ่านำโมเดลเนี้ยไปทำเป็นเอ่อแอปพลิเคชันเว็บนะครับ ก็คือตามนี้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูครับอ่าก็วิธีทำงานก็คือเราจะนำรูปที่เป็น microscope เนี่ย เข้าไปเข้าไปในเว็บนะครับ เพื่อให้เว็บเนี่ยทำการ predict ออกมาว่าเป็นโรคเป็นโรคไหมอะไรเงี้ยเป็นโรคอะไรหรือไม่เป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยวิธีก็คือเราก็นำรูปเข้าไปครับ อ่าสมมุติเป็นโรคเป็นรูปนี้นะครับ แล้วกดอัปโหลดเข้าไป ก็จะรอแป๊บหนึ่งครับ อ่า ก็จะ predict ออกมาว่า อ่า รูปนี้เป็นโรคนี้ อ่า ซึ่งถามว่าจะเอาไปทำอะไร เกี่ยวเกี่ยวข้องกับกุ้งยังไง ก็ เออเอาไว้ให้ เออเกษตรกรเกษตรกรนะครับ ในการแบบว่า เพื่อที่จะแบบว่า อ่า
ดูเรื่องของโลก
ใช่ดูเรื่องโรคใช่ครับว่าแบบ
ค่ะ
จะนำอ่าเนื้อเยื่อกุ้งเนี่ยไปส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วก็มาดูเองเนี่ยมันไม่ได้ใช่ครับแบบดูเองแล้วเราก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูใช่ไหมก็ต้องส่งไกลมาถึงกรุงเทพอะไรอย่างนี้ใช่
อืมถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีมากค่ะ
ใช่ ซึ่งถ้าท่านนวัตกรรมนี้สามารถ ทำได้ดีเนี่ยก็ จะสามารถช่วยเกษตรกรได้ดีก็คือเขาก็ตัดเนื้อเยื่อมาใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มาส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วก็เอาเนี่ยเอาแอปพลิเคชันเนี้ยทำการถ่ายรูปมาแล้วก็ predict ออกมาว่าอ๋อเป็นโรคนี้นะซึ่งตอนนี้จะ predict ได้แค่เป็นโรคกับไม่เป็นโรค
อ๋อโอเคค่ะ
โรคอะไรอะไรอย่างนี้ซึ่งไอไอไอที่เป็นโรคแล้วเนี่ยก็จริงๆก็อาจจะตายแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าโอเคค่ะ
อ่าที่ไม่เป็นโรคก็ยังไม่รู้อาจจะเป็นโรคตอนไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็จะทำพัฒนาประมาณว่าเออพอ predict พอเอาเนื้อเยื่อมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาย้อมสีแล้วก็นำมา
อืม
predict เนี่ยให้ predict ว่าไม่รู้กุ้งตัวเนี้ยก็จะเป็นโรคแล้วนะ
อืมอืม
ควรจะแก้ไขยังไงอะไรประมาณนี้
อื ม
ครับตอนที่เราเราจะเอารูปเนี่ยเข้าไปเพื่อ predict นะครับโดยรูปเนี่ยต้องเป็นรูปที่ผ่านที่เป็นเอ่อรูปที่มาจากกล้อง microscope โดยตรงเลย ครับอ่าเพราะจะมีความชัดนะเพราะว่าเอ่อ ข้อมูลที่ผมนำมา train train เอ ไอ นะครับก็เป็นภาพที่จากได้จากกล้อง microscope อ่าประมาณนี้ครับก็ในอนาคตก็จะพัฒนาโดยการว่าเพิ่ม Data เข้าไปก็จะเป็นรูปที่เกิดจากการถ่ายภาพจากกล้องมือถือโดยตรงเพราะว่ามี resolution ที่ต่างกันอ่ามี noise ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อให้เอ่อโมเดลตัวเนี้ยมีความเอ่อ generalize มากขึ้น
ให้เกษตรกรสามารถได้ใช้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ ใช่ใช่ได้ง่ายขึ้น
โอ้ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยค่ะถือว่าตอนนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่ใช่ไหมคะถือว่าอนาคตเราอาจจะได้ใช้
ก็ ใช่ครับกำลังพัฒนาอยู่ครับ ใช่ครับ
โดยการแค่เพียงแค่ถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดรูปไปได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับอืมประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมคะโอ้โหถือว่า สุดยอดมากนะน้องฟ้าเออ
เอาควาย เอ ไอ มันเลิศมากนะครับ ต้องขอบคุณน้องมากนะครับ ที่ให้ความรู้และสาระดีๆให้กับพวกพี่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โหพี่แนนวันนี้เราเดินกันมาหลายบูธมาก มีทั้งบูธแบบ เอ ไอ ใช้หุ่นยนต์เอ่อ เอ ไอ ของเครื่องสำอางและ เอ ไอ ของอุตสาหกรรม แต่ที่น้องฟ้าชอบที่ฟ้าชอบนะคะก็คือ เอ ไอ ของ Aqua เอ ไอ อ่ะที่ใช้ เอ ไอ ในการตรวจโรคอ่ะ
เอออันนั้นนะพี่มองว่าดีมากๆเลยนะ แต่ก็อย่างที่ว่าเนาะเพราะตอนเนี้ยตัวโมเดลตรงนั้นอ่ะยังก็ต้องมีการพัฒนาต่อยอดต่อไปอีกเรื่อยๆนะ ซึ่งตอนเนี้ยปัจจุบันในการตรวจโรคกุ้งอ่ะก็ต้องใช้ในส่วนของ test kit ซึ่งทาง วี ไอ ของเรานะคะ มีการพัฒนานะคะ วิจัยในเรื่องของการใช้ test kit ตัวนี้นะคะ เพื่อทำการวิเคราะห์นะคะ ให้ได้ผลที่แม่นยำแล้วก็รวดเร็วค่ะ วี อาร์ ไอ หรือ Wet Product Research and Innovation Center เราคือศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัท Wet Product เรามีบริการรับตรวจวิเคราะห์คุณภาพวัตถุดิบอาหารสัตว์ ทำสูตรอาหารสัตว์ Lab Health ที่ตรวจวิเคราะห์สุขภาพของสัตว์ได้อีกด้วยค่ะ เราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
และกด Subscribe
subscribe และใน อี พี หน้า พวกเราจะมาเสิร์ฟเกี่ยวกับเรื่องแลบๆอะไรกันอีกนะคะ อย่าลืมติดตาม
ในรายการแลบสัตว์ว้าว
ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย